ฉาวไม่หยุดแฉสระน้ำพุพังงา หก ล้านที่แท้แค่ชุดอุปกรณ์ แต่ราคาจริง ยี่สิบ ล้าน เรียกว่าคงมีประเด็นให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เพจ เฟซบุ๊ก ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน ได้ออกมาเปิดโปงถึงความผิดปกติของโครงการก่อสร้างต่างๆ โดยหน่วยงานราชการของจังหวัดพังงา ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมได้ออกมาแฉสระน้ำพุราคา ยี่สิบ ล้าน จังหวัดพังงา โดยระบุว่าสระน้ำพุนี้ ยี่สิบ ล้านตอนที่เราเปิดประเด็นน้ำพุ หก ล้าน สาม วันเกม หลายคนเข้าใจว่าเป็นราคาของทั้งสระ ที่จริงแล้วราคา หก ล้าน เป็นแค่ส่วนของชุดอุปกรณ์ระบบน้ำพุกับแสงไฟกับไฟแสงสี ราคาของทั้งสระอยู่ที่ ยี่สิบล้านหกหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบสาม บาท ศูนย์จุดเจ็ด สตางค์ รอบนี้จะแจ้งราคาโดยละเอียด เริ่มที่ค่าชุดดินทำสระ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์แปด คิว เป็นเงิน สี่แสนเก้าหมื่นสี่พันสองร้อยสิบห้า บาท สิบห้า สตางค์ สามพันหกร้อยห้าสิบจุดสี่ศูนย์ คิว ราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ ลงเสาเข็มและตัดหัวเสาเข็ม สี่ร้อยสี่สิบสี่ ต้นเป็นเงิน หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ ทำฐานแผ่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบแปด บาท หกสิบเอ็ด สตางค์ งานทำพื้นขอบสระปูนด้านล่างที่เรียกว่างานดาดคอนกรีต สามร้อยห้า เมตร เมตรละ สองหมื่นสองร้อยห้าสิบสี่ บาท ห้าสิบสอง สตางค์ เป็นเงิน หกล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบแปด บาท สิบเอ็ด สตางค์ จากคำนวณค่างานจริงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านเท่านั้น ก่อนเรียงหินขอบสระมีการวางแผ่นใยสังเคราะห์ เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบจุดสี่แปด ตารางเมตร เป็นเงิน เก้าแสนหกพันหกร้อยเจ็ด บาท ศูนย์จุดแปด สตางค์ จากนั้นก็เป็นงานเรียงหินยาแนว ทำขอบสระปริมาณงาน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองจุดสามแปด คิว ราคา เก้าแสนห้าหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบสอง บาท หกสิบห้า สตางค์ หน้างานไม่มีการยาแนว ส่วนต่างค่างานราว สองแสน ส่วนที่เกี่ยวกับน้ำพุมีการทำฐานรับปั๊มกับหัวน้ำพุขนาด ศูนย์จุดห้าศูนย์ คูณ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เมตร จำนวน สี่สิบสี่ จุด จุดละ สามพันแปดร้อยห้าสิบแปด บาท ยี่สิบหก สตางค์ เป็นเงิน หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ ชุดน้ำพุพร้อมอุปกรณ์ครบวงจรไฟแสงสี หกล้านห้าร้อยหกสิบ บาท ห้องใต้ดินควบคุมระบบน้ำพุขนาด สองจุดห้า คูณ สาม เมตร ราคา สี่แสนห้าหมื่นหกร้อยห้า บาท แปดสิบสอง สตางค์ ระบบควบคุมน้ำประปา สามหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ท่อบล็อกโคเวอร์ยาว ห้า เมตร หกแสนหกหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด บาท ห้าสิบเก้า สตางค์ และบ่อพักน้ำ สี่แสนสามพันแปดร้อยสิบสี่ บาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ